สวัสดีครับได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์นะครับวันนี้ยังคงเกาะติดสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในจีนกันต่อนะครับคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแยงซีสังกัดกระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนออกมาคาดการณ์นะครับว่าอ่างเก็บน้ำเขื่อนสามผาซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ทางมณฑลหูเป่ยตอนกลางของประเทศกำลังจะเผชิญกับมวลน้ำที่หลากท่วมระลอกใหม่นะครับขณะที่มณฑลเสฉวนต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้สถานการณ์อุทกภัยนั้นเลวร้ายขึ้นไปอีกนะครับส่วนสภาพอากาศในไทยยังคงต้องติดตามแม้ว่าปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนในบ้านเราตอนนี้จะลดลงไปแต่ในด้านรับลมมรสุมยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้อยู่ไล่เลียงประเด็นเหล่านี้ไปในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ เริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์อุทกภัยในจีนนะครับสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าคณะกรรมการทรัพยากรน้ำคาดการณ์ในเบื้องต้นนะครับว่ามวลน้ำจะไหลบ่าเข้าท่วมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสามผาด้วยอัตราการไหลเข้ากว่า ห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องส่งผลให้มวลน้ำไหลทะลักเข้าพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำแยงซีโดยอ่างเก็บน้ำเขื่อนสามผาดำเนินการระบายน้ำไปแล้วสองครั้งเมื่อวันอังคาร สิบเอ็ด สิงหาคมและเมื่อวานนี้ สิบสอง สิงหาคมนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับมวลน้ำหลากที่กำลังจะมาถึง คณะกรรมการน้ำยังได้เรียกร้องให้หลายหน่วยงานทรัพยากรน้ำของมณฑลและเมืองตามแนวแม่น้ำแยงซีรวมถึงมณฑลเสฉวนหูเป่ยซ่านซีและนครฉงชิ่งยกระดับการพยากรณ์และแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมล่วงหน้าตลอดจนมุ่งควบคุมน้ำท่วมในแม่น้ำขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับไปดูสถานการณ์ในมณฑลเสฉวนประสบกับสภาวะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจนน้ำท่วมบ้านเรือนของประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรโดยภาพถ่ายทางอากาศจากพื้นที่ลาดทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเสียหมิงซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำหมินเจียงที่เกิดน้ำท่วมได้รับผลกระทบจากพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับและน้ำท่วมเกิดขึ้นในอำเภอตงโปอำเภอเพิงซานเมืองเหมยซานและสถานที่อื่นๆครับบ้านเรือนและพื้นที่เพาะปลูกหลายแห่งริมน้ำถูกน้ำท่วมนะครับสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนอกจากนี้รถยนต์ที่จอดอยู่ตามบ้านเรือนตามท้องถนนถูกน้ำท่วมเสียหาย และจากสถิติในเบื้องต้นนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมทำให้มีประชาชนกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คนในเมืองเหมยซานได้รับผลกระทบครับนอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับผลกระทบโดยการอพยพ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับขณะที่หน่วยงานด้านการจัดการภัยพิบัติของจีนในวันนี้ยังได้ออกมาสรุปผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยในปีนี้นะครับระบุว่าเป็นอุทกภัยที่รุนแรงในรอบ ห้าสิบเก้า ปีครับนอกจากนี้ยังมีประชาชนที่เสียชีวิตจากอุทกภัยในปีนี้ สองร้อยสิบเก้า คนนะครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินโจซิฟเวินและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงทรัพยากรน้ำเปิดเผยนะครับว่าผลกระทบจากอุทกภัยปีนี้ทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า หกสิบสาม ล้านคนครับสูญเสียทางเศรษฐกิจ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเก้าหก พันล้านหยวนมีผู้เสียชีวิต สองร้อยสิบเก้า คนและสูญหายเนื่องจากภัยพิบัตินะครับ โจซิฟเวินยังได้สรุปภัยพิบัติในปีนี้บอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของฤดูมรสุมฝนของเอเชียเหนือลุ่มน้ำเจียงไห่ที่ในฤดูฝนปีนี้มีฝนสะสมสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตรและการเกิดอุทกภัยรวมระยะเวลา หกสิบสอง วันนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ หรือรอบ ห้าสิบเก้า ปีนะครับระดับน้ำของทะเลสาบรวมถึงน้ำในแม่น้ำแยงซีแม่น้ำหวยเหอทะเลสาบไถ่หูอยู่ในระดับสูงเกินปริมาณการกักเก็บจนเกิดอุทกภัยเกินกำหนดในแม่น้ำ หกร้อยสามสิบสี่ แห่งทั่วประเทศนอกจากนี้การใช้บ่อกักเก็บน้ำท่วมโครงการควบคุมน้ำท่วมในลุ่มแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำหวยเหอก่อให้เกิดอันตราย ห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด แห่งโดยส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในลำน้ำสาขาและเขื่อน แปดร้อยเก้าสิบสอง แห่งนะครับที่ใช้ในการกักเก็บน้ำท่วมส่วนที่มณฑลอันฮุยใช้เป็นพื้นที่ในการกักเก็บน้ำท่วม สิบเอ็ด แห่งครับ ความสูญเสียจากภัยพิบัติอย่างหนักในปีนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามีประชากรมากกว่า หกสิบสาม ล้านคนครับสูญเสียทางเศรษฐกิจนะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของ ห้า ปีก่อนและผลจากภัยพิบัติทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อยสิบเก้า คนบ้านเรือนของประชาชนมากกว่า ห้าหมื่นสี่พัน หลังได้รับความเสียหายครับและการอพยพของประชาชนประชากรจีนในปีนี้ก็ถือว่ามากเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่การเกิดอุทกภัยในแต่ละครั้งที่ผ่านมาครับมาติดตามสภาพอากาศในบ้านเรากันบ้างนะครับยังคงต้องจับตาตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาระบุไว้นะครับตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบเก้า สิงหาคมนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่ครับแม้ว่าเวลานี้ปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนนั้นจะเหลือเพียงสองปัจจัยนั่นก็คือลมทางด้านมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมประจำฤดูฝนนะครับที่จะพัดนำความชื้นมาจากทะเลอันดามันแม้ว่าเวลานี้จะมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้เกิดฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ด้านรับลมมรสุมนะครับไล่ลงมาตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกจนถึงทางด้านพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอีกหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือลมทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นมาปกคลุมอ่าวไทยปกคลุมอีสานตอนล่างปกคลุมภาคตะวันออกและภาคกลางบางส่วนนะครับก็ทำให้พื้นที่เหล่านี้มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับเช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครที่ได้รับอิทธิพลจากลมทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ก็ทำให้มีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายและค่ำแต่ถ้าดูช่วงเวลาตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งไว้ให้เฝ้าระวังนั่นก็คือตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบ เก้า สิงหาคมนะครับพื้นที่ทางด้านภาคใต้ครับฝั่งตะวันตกครับที่จะได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อนครับยังทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่ของเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านภาคอีสานครับมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฝนตกหนักและฝนฟ้าคะนองนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่จังหวัดเหล่านี้ครับ ตั้งแต่มุกดาหาร ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ยโสธร บุรีรัมย์ อำนาจเจริญ นครราชสีมา และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้นะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังไปจนถึงช่วงของ สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ทาง ittipat LiveTV ครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ